สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับนารายณ์อวตารปางที่เจ็ดหรือที่เรารู้จักกันในนามของพระราม ผู้ซึ่งอวตารลงมาปราบยุคเข็ญของโลกในไตรดายุค พระราม ตัวละครเอกของรามเกียรติ์พระรามเป็นพระวิษณุหรือพระนารายณ์อวตารลงมาเป็นมนุษย์ เป็นโอรสของท้าวทศรถและพระนางเกาสุริยา หรือเกาสรยา ในภาษาสันสกฤตเขาเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาที่ได้ลืมทุกสิ่งทุกอย่างไป พระรามเป็นคนที่เฉลียวฉลาด แต่เขาก็ถูกกีดกันสิทธิในการสืบทอดบัลลังก์และถูกขับไล่ออกนอกอาณาจักรเพราะอุบายของญาติของเขาเอง หลังจากนั้นพระรามและนาง sita ผู้เป็นที่รักของเขาก็ออกเดินทางไปพร้อมกับเขา แต่แล้ว sita ก็ถูกทศกัณฐ์หรือราวณะจับตัวไป พระรามจึงต้องสู้กับเขาเพื่อนำ sita กลับคืนมา ทศกัณฐ์ผู้ซึ่งสามารถปราบบรรดาเทพหลายองค์ได้ เนื่องจากเขามีพลังที่ได้รับมาจากเทพผู้ยิ่งใหญ่นั้น เขาเป็นกษัตริย์แห่งกองทัพยักษ์ที่ขึ้นชื่อเลื่องลือไปทั่วหล้า แต่ความเป็นจริงแล้วมีมนุษย์คนเดียวที่สามารถจัดการเขาได้ หลังจากได้ขอยืมพลังและได้รับพลังจากเหล่าเทพและนักปราชญ์ต่างๆ พระรามก็พยายามกลับไปนำตัว sita คืนจากมือทศกัณฐ์ เขาได้นำพากองทัพลิงที่นำโดยหนุมานเข้าร่วมต่อสู้ พระรามได้รับพลังมาจากหลายแห่ง ได้ต่อสู้กับกองทัพของทศกัณฐ์มาตลอด สิบสี่ ปี แต่ว่าคนที่มีความสามารถอย่างพระรามนั้นก็ได้ทำเรื่องที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ เขาได้แทรกแซงการต่อสู้ระหว่างลิงด้วยกันเพื่อช่วยเพื่อนลิงของเขาที่ชื่อว่าสุครีพ เขาได้แอบลอบโจมตีใส่คู่ต่อสู้ของสุครีพนามว่าพาลี ด้วยเหตุนี้ทำให้ภรรยาของพาลีสาปแช่งพระรามไว้ว่า ถึงแม้เจ้าจะได้นาง sita กลับคืนมา เจ้าก็จะไม่มีวันได้ใช้ชีวิตกับเธออย่างแน่นอนคำสาปยังคงส่งผลต่อไปเรื่อยๆ หลังจากช่วยตัว sita ไว้และเอาชนะทศกัณฐ์ได้แล้ว เมื่อใดก็ตามที่ทั้งสองคนนี้ได้ใกล้ชิดกัน ทั้งคู่ก็จะถูกส่งกลับไปร่างเดิม และกลับไปยังสวรรค์ในอีกด้านหนึ่ง นั่นหมายความว่าพวกเขาทั้งสองจะต้องแยกจากกันตลอดกาลดังนั้นระหว่างที่พระรามไปช่วย sita นั้น sita ได้หนีพระรามออกมา เพราะว่ากลัวจะถูกกล่าวหาว่าไม่ซื่อสัตย์กับเขาที่ไปอยู่กับยักษ์มาตลอด สิบสี่ ปี แม้ว่าหลังการตายและได้กลายเป็นวิญญาณวีรชน คำสาปก็ยังผูกมัดกับเขาอยู่ อาจหมายความว่าคำสาปนี้เป็นเหมือนเครื่องพิสูจน์ความรักของทั้งสองก็ได้ พระรามถูกอัญเชิญออกมาในร่างเด็กหนุ่ม เพราะมีลักษณะค่อนข้างตรงกับวรรณกรรม ซึ่งเป็นตอนที่เขาพยายามต่อสู้เพื่อนำตัว sita กลับมาให้ได้ เขามีผมสีแดงออกส้มยาวสลวย แม้ว่าพระรามจะเป็นคนที่ค่อนข้างหยิ่งทะนง แต่เขาก็ยังเป็นเด็กหนุ่มที่ขยันขันแข็งและสามารถเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ได้ เขาเป็นคนที่อ่อนโยนต่อผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา และเหล่าสัตว์ต่างๆ เช่น ช่วยรักษาแผลของกระรอกด้วยเวทมนต์ และช่วยเหล่าคนงานสร้างสะพานเป็นต้น เขาเป็นคนที่เกลียดความชั่วร้ายถึงแม้จะเป็นสิ่งที่เสี่ยงอันตรายก็ตาม สำหรับทางด้าน master พระรามคิดว่าเราเป็นเพื่อนผู้ร่วมรบจึงอาจจะมีพฤติกรรมที่ดูหยาบคายต่อ master บ้าง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ชอบคนที่มีความรู้ความสามารถและความอาวุโส อย่าง master มาก เขาจึงวางใจในตัว master จนถึงท้ายที่สุด พระรามเป็นคนชอบการเต้นรำดนตรีศิลปะการต่อสู้และการทำสมาธิ ความปรารถนาที่มีต่อจอกศักดิ์สิทธิ์ของพระรามคือการลบล้างคำสาปที่แยกเขากับสีดาเอาไว้ แม้ว่าในตอนนี้ความปรารถนายังไม่ได้เป็นจริงก็ตาม แต่เขาก็อยากจะเจอสีดาและอยากคุยกับเธอแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว คลาสหลักของพระรามนั้นไม่ได้เป็น Saber จะดีกว่าถ้าเขาถูกอัญเชิญออกมาเป็น Archer ศรพรหมาสตร์เป็นลูกธนูที่สามารถกำจัดสิ่งชั่วร้ายได้ทั้งหมด อย่างไรก็ตาม นางสีดาเองก็มีโฮกุที่เป็นธนู ชื่อว่ารัตนธนูชนกทำให้ต้องให้พระรามย้ายมาอยู่เป็น Saber เพื่อให้นางสีดาเป็น Archer ได้ จะได้ถูกอัญเชิญมาพร้อมกัน ความสามารถเฉพาะคลาส การต่อต้านเวทมนต์ Magic Resistance ระดับ A สามารถยกเลิกเวทมนต์ระดับ A ลงมาได้ทั้งหมด ทำให้เวทมนต์ในปัจจุบันทั้งหมดไร้ผล เนื่องจากเขาได้รับวิชามาจากฤาษีวิศวามิตร การขับขี่ Riding ระดับ A บวก สามารถขับขี่ยานพาหนะทุกชนิดได้อย่างยอดเยี่ยม รวมถึงเหล่าสัตว์มายายกเว้นเผ่ามังกร ความสามารถเฉพาะตัว ความเป็นเทพ Divinity ระดับ A เนื่องจากเขาเป็นร่างอวตารของพระวิษณุ ความน่านับถือ charisma ระดับ B เขาคือราชาที่อุทิศตนเพื่อประเทศ คำสาปแห่งการแยก Curse of Separation ระดับ A มันทำให้เขาไม่สามารถจะเจอกับนางสีดาได้อีกตลอดกาล เป็นคำสาปที่จะทำงานเมื่อเขาช่วยนางสำเร็จแล้ว ความปรารถนาของเขาคือการลบคำสาปนี้ด้วยพลังของจอก พรแห่งวิทยายุทธ Material Blessing ระดับ A ทำให้แม้เขาจะอยู่ในคลาส Saber เขาก็ยังสามารถใช้อาวุธแบบอื่นได้อย่างดีที่สุด และการต่อสู้มือเปล่าของเขาก็ไม่เป็นรองใคร สมบัติวีรชนที่ครอบครอง ใบมีดที่ไม่สามารถทำลายได้ แม้แต่พญารากษสยังต้องทุกข์ทรมาน รับไปซะ พรหมมาสตร์
月輪の剣、必滅の矢。すなわち、ブラフマーストラ。この一撃を我が妻シータに捧ぐ。
พรหมาสตร์สังหารรากษสอมตะ ประเภทต่อต้านปีศาจระดับ A บวก เดิมทีมันคือศร แต่เนื่องจากเขาอยากเป็นคลาส Saber เพื่อให้สีดาสามารถเป็นคลาส Archer และถูกอัญเชิญมาพร้อมกัน เขาจึงเปลี่ยนมันให้เป็นดาบ แต่ความสามารถของมันยังคงต้องใช้ด้วยการยิง หรือปาออกไปอยู่ดี มันคืออาวุธที่ติดตัวเขามาตั้งแต่กำเนิด เพื่อที่จะใช้ปราบพญารากษสผู้เป็นอมตะ มันจึงสร้างความเสียหายอย่างมากแก่เป้าหมายที่เป็นปีศาจ วิษณุบูชา ศาสตราแห่งผู้เป็นใหญ่ ประเภทต่อต้านกองทัพระดับ A เป็นสิ่งที่ฤาษีวิศวามิตรมอบให้เพื่อใช้ต่อสู้กับเทพและอสูร เช่นจักรหอกชุลวาน คทาเกาโมทกี และชักคีรี ตรีศูล ธนู ปินกะ เป็นต้น ยิ่งระดับความเป็นเทพ Divinity มากเท่าไหร่ เขาก็เอาอาวุธออกมาใช้ได้มากเท่านั้น ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังมานะครับ ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของผมเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ